งั้นรบกวนถามถึงผู้สร้างก่อนเลยครับ
ครับ
หนังเรื่องนี้มาจะได้ยังไงครับโปรเจกต์นี้มาได้ยังไงครับ
อ๋อก็โปรเจกต์นี้มันมาจากเดิมทีเป็นคอนเทนต์ก่อนครับ
อ่าฮะ
เป็นคอนเทนต์ผมทำ YouTube กับทำเพจ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นคอนเทนต์เหมือนเหมือนหนังแล้วครับ หนังแค่ซีนหนึ่งสั้นๆอะไรเงี้ยครับ มันก็มาจากคลิปด่านแต่งครับ ก็เลยต่อยอดจากของเดิมที่มี เพราะว่ารู้สึกว่ากระแสดีครับทำเรื่องตำรวจมันน่าจะ mass
อ่าฮะ
ใช่ครับ แล้วตัวผมเองก็เป็นตำรวจด้วยครับ แล้วก็ทุ่มเทสุดๆครับลาลาออกจากข้าราชการมาทำเลยครับเรื่องนี้
และแล้วทำไมตั้งชื่อเรื่องว่าตำรวจแต่งล่ะ
ตำรวจแต่งก็คือตอนแรกมันก็มาจากคอนเทนต์อีกครับ มันมาจากปอดแต่งคอแต่งตับแต่งก่อนนะครับ คำว่าแต่งก็คือเหมือนรถแต่งนะครับ ถ้ารถไม่ได้แต่งก็เหมือนเป็นรถเดิม
ครับผม
ตำรวจที่ยังไม่แต่งก็เป็นตำรวจเดิม แต่อันนี้เป็นตำรวจแต่ง ครับ เป็นตำรวจเอกชนครับ
อ่า
ครับ ได้แนวคิดเรื่องตำรวจเอกชนมาก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีครับ แล้วคำว่าแต่งมันก็ดัดแปลงแก้ไขอะไรเงี้ยความหมายมัน
casting นักแสดงแต่ละคนมายังไงฮะ
มาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับทำคลิปด้วยกันอยู่แล้วครับ
งั้นงั้นรบกวนแนะนำหน่อยครับใครเป็นยังไงอะไร
ได้เลยครับ ก็ ทางขวานี่เป็นเสือเมฆเกินเลเวลครับ
เสือเมฆเกินเลเวลครับ รับบทผู้พันผู้พันเมฆครับผม
ครับ แล้วก็ข้างๆก็เป็นนายทุนครับ รับบทเป็นนายทุนเช่นกันครับ
เรียกก็เป็นนายทุนเลยเหมือนกัน
ชื่อชื่ออะไรครับเฮีย
ชิเล่ครับผม
ชื่อเล่ ครับ แล้วก็อันนี้ก็ถ่ายกันมานานมากครับกับดรอ๋องครับ
อ่ารับบทเป็นอ่าดาบด็อกก๊อกสิบเก้าครับผม
ก็ ครับ แล้วก็คนนั้นเขาเป็นคนเขียนบทครีเอทีฟช่วยด้วยครับคุณ
ครับผม
คุณหวายครับ อันนี้ก็ลาออกจากครูมา
อ๋อใช่ครับเป็นครูไปสี่เดือนแล้วก็ออกมาทำหนังครับ
เดิมเดิมพันสูงครับเรื่องนี้
สอบติดสอบติดแล้วก็ลาออก
เดิมพันสูงครับ ผมชื่อหวายนะครับรับบทเป็นมาดครับทนายมาดครับผม
คือทั้งตำรวจทั้งครูลาออกพร้อมกันเลยมาทำหนัง
ใช่ครับ หัวหน้าออกครับออกก่อนครับผมเลยออกตามเลย
แล้วมั่นใจยังไงว่าเขาพาเรารอด
ความเชื่อครับเชื่อว่ามันจะทำได้ครับ
อ่าฮะ อ่ะอ่าผู้กำกับว่าเส้นเรื่องเรื่องนี้เป็นยังไงฮะตำรวจแต่ง
ครับ เส้นเรื่องก็มันจะเกิดจาก จริงๆหนังเรื่องนี้จะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งเปิดจริงมันจะจะเล่าเลยครับว่าไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยแลนด์ แต่จะเป็นประเทศไทยหลุด ซึ่งในจักรวาลนั้นเนี่ยตำรวจไม่ค่อยทำงานครับ แล้วก็ล่าช้าอย่างเงี้ยครับ ประมาณเนี้ยครับจึงจึงทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบ
อืม
แล้วก็ไม่มีคนช่วยเหลือจึง ก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เห็นปัญหาแล้วก็อยากลุกขึ้นมา ช่วยช่วยชาวบ้านนะครับจึงจึงจึงก่อตั้งบริษัทเป็น ตำรวจเอกชนครับเป็นชื่อว่าบริษัทตำรวจแต่งขึ้นมาครับแล้วก็เจอกับเรื่องราวมากมายครับผม แล้วก็
เดี๋ยวไปรอชมในหนัง
อ่าดูดูดูในหนังดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะยาวไปครับ <laughs> เพราะว่ามันมันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ผม
อ่าเดี๋ยวจะยาวไป
ที่ผมเซอร์ไพรส์อะครับอยากจะให้ปกติคอนเทนต์ผมผมก็ทำให้มันเหนือความคาดหมายไว้อยู่แล้วครับซึ่งคราวนี้หนังผมก็อยากให้มันเซอร์ไพรส์คนดูเหมือนกันนะครับ
อันนี้คุณดูอาจจะคาดหวังจากจากจากคอนเทนต์ที่เราทำคุณอาจคุณดูอาจจะจับทางได้แล้วว่ามันจะเป็นแนวนี้แนวนี้ประมาณนี้พอเป็นหนังมันจะมีความแตกต่างยังไงฮะ
อ่าเอาเป็นว่าคนที่คิดว่าจับทางได้แล้วเนี่ยก็หลงไปหนึ่งแล้วครับ คือมันเดาไม่ถูกครับมันไม่ใช่หนังตลก จริงๆผมก็ยังเห็นช่องหนังขึ้นเป็นตลกอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ตลกมันมีดราม่ามันมี thriller มันมีโรแมนติก มันมันมีทุกเพราะว่ามันก็เหมือนชีวิตคนนะครับ
เบา
ชีวิตคนคนหนึ่งก็
หลากหลายอารมณ์
หลากหลายอารมณ์หนังเรื่องนี้ก็เช่นกันครับผมเลยไม่อยากให้ตัดสินว่ามันเป็นหนังแนวไหนเลย
ใช่
การันตีว่า
มันเป็นหนังแนวแต่งครับแนวใหม่
แม่น
อ่าแนวแต่ง
ต้องไปเบิ่งกันเองนะครับ
การันตีว่าครบทุกรส
ครบทุกรสเลยครับไม่มีรสไหนมามาฟ้องผมได้ครับเดี๋ยวไปทำมาอีก
นักแสดงไม่นักแสดงรับความรู้สึกยังไงฮะในฐานะนักแสดง
อ่าสำหรับผม อ่า รู้สึก
ตื่นเต้น
อ่าอ่าคนอื่นก่อนอ่าอ่าตื่นเต้นแล้วกัน
อ่าตื่นเต้น
โอ้
อ่ะ
ก็ผมรู้สึกว่าเหมือนหัวใจจะหลุดออกมาเลยครับ เพราะว่าจากเป็นเด็กบ้าหนังเฉยๆอยู่ๆเราได้มีหนังเข้าโรงเงี้ยเราได้แสดงเงี้ยมันเหมือนฝันเลยครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่คนให้ความสนใจ ขอบคุณมากๆครับผม
ผมก็รู้สึกว่าทุกคนต้องได้ดูครับ หนังเรื่องนี้มันดี ผมพูดไม่ได้ต้องให้ไปดูเองครับ
เออแม่น
อ่า
แล้วเรามาคอมเมนต์ก็ได้ ติก็ได้ตามเนื้องานเลยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ดีไม่ดีไม่รู้แต่รู้แค่ว่าน่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับเพราะว่าผมก็กล้าที่จะ
มีประโยชน์แน่ๆครับ
สะท้อนความเป็นจริงนะครับก็เลยอยากจะให้เข้าไปชมจริงๆครับ
งั้น งั้นเราสอดแทรกอะไรเข้าไปอยู่แฝงไว้ในหนังเยอะพอสมควรสิถ้าอย่างนั้น
โอ้ย
โอ้หลายที่
จะการันตีว่ามีประโยชน์
มากมายก่ายกองนะครับ
อันนี้บอกไม่ได้จริงๆครับ
อ่า
อันนี้นักแสดงอีกคนหนึ่งครับเฮียนายทุนครับ
อ่านักแสดงพูดหน่อยครับพูดหน่อยพูดหน่อย
เอางี้พูดสั้นๆนะครับ ผมมั่นใจในตัวโจว่าโจทำหนังเรื่องนี้ เพื่อเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ของหนังไทยให้ได้ให้ดูครับผม
จริงๆก็โปรเจกต์นี้มันก็งบไม่เยอะครับที่คุยกันไว้จากแค่สี่ล้าน
กลายเป็นเท่าไหร่คะ
ตอนนี้มาเป็นเท่าไหร่ครับเฮีย
สิบเจ็ดสิบสามแล้ว
จากสิบสามนะครับก็ตอนแรกสิบสองครับจัดงานวันนี้ไปอีกเป็นสิบสามแล้วครับ
ครึ่งเดียวเนี่ย ครึ่งเดียว
เนี่ยครับเพราะว่าแกเห็นถึงความตั้งใจและเชื่อว่าหนังมันไปได้และมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับวงการหนังจริงๆนะครับผมมาผมไม่ได้ทำหนังตามที่มันมันเคยเกิดขึ้นใช่ครับผมอยากจะทำหนังให้มันเกิดความเกิดแนวใหม่ๆ
กระแส
ให้คนได้ดูหนังอีสานที่ ไม่เคยได้ดูแบบนี้มาก่อนนะครับผมอยากให้ แล้วแต่ครับแต่จริงๆอยากให้ไม่อยากไม่ไม่อยากให้พลาดเลยครับ
มันเป็นช่องใหม่ของหนังอีสานเลยเหรอฮะเรื่องนี้
ขนาดนั้นใช่ครับผมผมกล้าเลยครับกล้าที่จะพูดเลยครับว่าคนที่มองว่ามันเป็นหนังตลกอย่างเงี้ยก็มองผิดแล้วครับเพราะคุณยังมองงานผมไม่เฉียบต้องมาดูครับ ต้องเบิ่งเองแล้วค่อยมาวิจารณ์ครับ ใช่ครับ
จริงๆแล้วตอนตอนตอนในในฐานะคุณเขียนบทนะฮะ
ครับผม
ตอนทำบทเนี่ยพอมาถ่ายมามาถ่ายทำจริงมันไปตามบทจริงๆไหมหรือว่าโอ๊ยแก้กันหน้างานตลอดเวลานั่นนู่นนี่
เอ่อ ต้องต้องให้เครดิตคุณโจเพราะว่าคุณโจเขียนหลักครับอ่าผมแค่เป็นครีเอทีฟเขียนช่วยอย่างเงี้ย
ครับเอาง่ายๆว่าจริงๆงบมันบานมาเพราะผมทิ้ง
<laughs>
คือบทดับแรกก็ทิ้งไปครับ ไปถ่ายมาใหม่ผมตัดเองได้ผมก็เอามาตัดดู
อ่า
อุ้ยไม่สนุก ไม่สนุกอ่ะไม่เป็นไรก็ทิ้งไม่เสียดายครับผมรู้สึกว่าต้องการหนังที่ดีที่สุดที่ผมจะทำให้ได้อยากให้ทุกคนมีความสุขกับหนังมันอย่างเต็มที่จริงๆครับก็เลย
ไม่เสียดายทำไมไม่มองหน้าผมหน่อย
<laughs>
ไม่เสียดาย
เฮียเฮียเสียดายไหมครับ
เอาเฮียเสียดายไหม
เออไม่เสียดายทอหนังมาปุ๊บโอ้โคตรคุ้ม
เออ
เออ ครับ
งั้นแสดงว่าเฮียได้ดูแล้ว
คร่าวๆเขาให้ผมเขาให้ผมดูหมดเขาให้ผมดูคร่าวๆ
กล้าการันตีไหมกล้าการันตีไหมครับว่าหนังมันดีจริง
ถ้าไม่กล้าการันตีไม่กล้าจัดงานวันนี้เกือบล้านบาทครับ
ๆเอาโอเคให้ฝากหนังเรื่องนี้กันเลยครับมาชมกันที่โรงภาพยนตร์เมื่อไหร่ยังไงฮะ
เชิญเฮียดีกว่าครับ
อ่ะเฮียก่อนเลยไม่ไม่เฮียก่อนเลยเฮียก่อนเลย
เอานี่ก่อนผมพูดไม่เก่ง เอาไม่เอา
ไม่ไม่ไม่เฮียก่อนเลย
ครับก็ ผมอยาก จะให้มาดูนะครับเพราะเนื้อหามันก็เล่าเรื่องที่น่าสนใจอยู่แล้วด้วยครับเรื่องตำรวจเอกชน โรงพยาบาลยังมีเอกชนโรงโรงเรียนก็ยังมีเอกชนแล้วถ้าเกิดว่ามีโรงพักเอกชนขึ้นมาครับ แค่นี้แค่นี้ครับลองคิดดูมันจะเกิดอะไรขึ้นและหนังเรื่องนี้มันก็ตั้งคำถามกับหลายๆอย่างนะครับ อยากจะให้ทุกคนมาดูจริงๆครับมันมันมาจากหนังของคนตัวเล็กๆผมไม่ได้จบหนังมาแล้วไม่ได้มีทีมงานคนไหนจบตรงมาเลยมันอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนไปจริงๆครับคือผมสามารถที่จะพาทีมงานสามสิบกว่าชีวิตซื้อของเข้าไปถ่ายเองที่บ้านนอกจนมันเสร็จจนมีวันนี้ได้ครับจน พวกผม เหนื่อยกันจริงๆครับแล้วแบบ โอเคครับเดี๋ยวร้องไห้ครับ
อย่าร้อง
ครับ
โอเคขอบคุณครั
โอเคคร
บ
ั
ฝาก
บ
ไปครับเพิ่งอินเสิร์ตก่อนครับอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งไปฮะ
ด้วยนะครับ
โอเค